สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาเติมอาหารนะครับ เหมือนเดิม เติมอาหารรอบแรกนะครับ มีคำถามมาจากเพื่อนๆนะครับว่าเติมอาหารรอบแรกเนี่ยควรจะเติมกี่วันนะครับ เติมตอนสิบห้าวันใช่ไหม พอสิบห้าวันแล้วต้องเติมเลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายตรงนี้นะครับ เรื่องการเติมอาหารรอบแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เติมไปด้วยเลย ก่อนอื่นเราก็มาเหมือนเดิมนะครับ เตรียมอาหารกัน อันนี้ผมแช่ไว้แล้วนะครับ แช่กากมันกับหัวอาหารไว้แล้ว ผสมกันเรียบร้อยแล้ว ในอัตราส่วนโดยประมาณนะครับ กากมันหนึ่งโลต่อหัวอาหาร สี่ขีดนะครับ อัตราส่วนโดยประมาณ อันนี้แช่ไว้เรียบร้อยแล้ว แค่ผสมแล้วก็แช่เรียบร้อยแล้ว แค่ตักมาใช้นะครับ เหมือนเดิมเวลาเติมอาหารผมก็จะเตรียมไว้ สองกะมังอย่างนี้ อาหารก็เกือบเกือบครึ่งกะมังนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาอาหารในเนี้ยใส่เข้าไปด้วยมันก็จะได้ประมาณครึ่งกะมังหน่อยๆ เลยครึ่งกะมังขึ้นมาหน่อยๆ เหมือนเดิมสองฝั่งนะครับ อาหารก็ประมาณสามถ้วย สามถ้วยนี้นะครับ สามถ้วยเต็มๆ ประมาณนี้ น้อยขึ้นหน่อยนะทีนี้เรามาดูนะครับ นี่คือระยะที่ดีที่สุดในการเติมอาหารนะครับ ไม่ใช่ที่สิบห้าวัน ไม่ใช่ที่สิบหกวัน ไม่ใช่ที่กี่วันนะครับ แต่ให้เราดูที่หน้าอาหารเป็นหลักนะครับ ให้ดูที่สภาพอาหารเป็นหลัก ไม่ใช่ดูที่จำนวนวันเป็นหลักนะครับ จำนวนวันเนี่ยเป็นแค่ เป็นแค่ไกด์ไลน์นะครับ เป็นแค่ไกด์ว่ามันจะต้องอยู่ในช่วงนี้ โดยเฉลี่ยก็คือ สิบห้า วัน มันอาจจะ สิบสาม วัน สิบสี่ วัน สิบหก วัน สิบเจ็ด วัน หรืออาจจะไปถึง ยี่สิบ วันก็ได้ เพราะมันมีองค์ประกอบอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เช่น ความแฉะ ความใหม่ของพ่อแม่พันธุ์ที่พ่อแม่พันธุ์อาจจะใหม่มาก ก็จะไข่ช้าอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าพ่อแม่พันธุ์รอบสอง ก็จะไข่ไว เราก็จะต้องเติมไว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลายๆอย่าง อากาศที่หนาว ในช่วงหน้าหนาวทำให้ช้า จาก สิบห้า วันอาจจะเป็น ยี่สิบ วัน ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบสอง วัน อะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้น จะถามว่าเราจะเติมตอน สิบห้า วันใช่ไหมนะครับ มันไม่ใช่ทั้งหมด คือมันเป็นแค่ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ สิบห้า วัน แต่อาจจะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า วัน สิบหก สิบเจ็ด วันก็ได้ อย่าง อย่างชุดเนี้ยที่ผมจะเติมเนี่ยครับ ยกมาสี่กะมัง จริงๆวันนี้จะต้องเติมประมาณ ยี่สิบ กว่ากะมัง แต่เอาสี่กะมังนี้มาทำคลิปให้เพื่อนดูก่อน คือเนี้ย สิบเจ็ด วันแล้วนะครับ สิบเจ็ด วันแล้ว ในกองเขาทั้งกองเนี่ยยังไม่มีกะมังไหนที่เติมอาหารไปเลย นี่คือชุดแรกสุดที่จะเติมนะครับ สิบเจ็ด วันแล้ว เราจะเห็นว่าถ้าเราเติมตอน สิบห้า วัน เมื่อ เมื่อวาน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มันก็จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ด้วงมัน อาหารมันก็จะไม่ยุบแบบนี้ ทีนี้เราดูอะไรนะครับ อันดับแรกเราดูหน้าอาหาร ถ้าเราทำจน จนพอมีประสบการณ์บ้าง เราจะ จะดูออกนะครับ ว่าหน้าอาหารที่เราทำใหม่ๆที่ยังเติมไม่ได้เนี่ย กับหน้าอาหารที่มันเติมได้แล้วเนี่ย มันจะไม่เหมือนกัน ไม่ มันต่างกันตรงไหน ต่างกันที่ความร่วนนะครับ หน้าอาหารที่มีด้วงอยู่เยอะๆแล้วเนี่ยมันจะมีความร่วน มองเห็นไหมเนี่ย โอ้มือบัง มันจะมีความร่วนนะครับ เนี่ยมันจะมีความร่วน เปลือกมะพร้าวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ร่วน มันจะไม่แน่น ไม่แบนแน่นอยู่นะครับ กับ กับ กับพื้น เปลือกมะพร้าวเนี่ยจะไม่แบน จะไม่ประกบอยู่กับอาหาร เหมือนช่วงที่เราปล่อยพ่อแม่พันธุ์ใหม่ๆ ไม่ได้มีตัวอย่างมาเปรียบเทียบ เอาเป็นว่าให้เราดู อ่า หน้าอาหาร หน้าอาหารเนี่ยต้องมีความร่วนนะครับ แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีด้วง ขยับ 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 เต็มไปหมดเลย อันนี้คืออันดับแรกที่เราต้องพิจารณานะครับ อย่างผมเนี่ย เราทำกะมังฟักรอบหนึ่งห้าสิบกะมังเนี่ย เราจะไม่ได้เติมอาหารพร้อมกันทั้งห้าสิบกะมังนะครับ เพราะมันจะมีบางกะมังที่ สิบสาม วันเติมได้แล้ว สิบห้า วันต้องเติม หรือบางทีบางกะมัง ยี่สิบ วันถึงจะได้เติมอย่างเงี้ย เราก็จะคัดออกมาเป็นรอบๆนะครับ อย่าง อย่างชุดเนี้ย ตอนสิบ สิบสาม วันเนี่ยเราก็เปิดดูทีนึง ยังไม่มีกะมังไหนที่เติมได้ อาหารยังเรียบอยู่เลยนะครับ ด้วงยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ สิบห้า วันมาเปิดดูอีกทีนึง เปิดดูทุกกะมังนะครับ ห้าสิบกะมังเนี่ย เปิดไล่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 เลย เพื่อที่จะคัดกะมังที่เติมได้แล้วเนี่ยออกมาเติมก่อน จะไม่เติมพร้อมกันนะครับ ถ้าเราเติมพร้อมกันเนี่ย เราจะได้ด้วงไม่เต็มที่ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสำหรับผมนะ ไม่เต็มร้อย จะเต็มร้อยไม่เต็มร้อยไง เดี๋ยว เดี๋ยวมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ตอน สิบห้า วันเปิดดูมันก็ยัง ยังไม่โอเคนะ อาหารอะไรต่างๆก็ยังไม่ร่วนนะครับ พอมาวันนี้ครบ สิบเจ็ด วันมาเปิดดูก็ปรากฏว่า อ่าเราเราเราได้มาจำนวนหนึ่งนะครับที่เติมอาหารได้แล้ว โดยโดยเบื้องต้นเราดูที่หน้าอาหารนะครับ พอเปิดมาปุ๊บดูหน้าอาหารถ้าหน้าอาหารยังแน่นเก็บนะครับถ้าหน้าอาหาร หลวมหลวมล้วนล้วน เราคุยเลยนะครับ อันดับแรกดูหน้าอาหารถ้าหน้าอาหารหลวมหลวมล้วนล้วนอย่างเงี้ยคุยเลยนะครับคุยสักมุมหนึ่ง คุยคุยแล้วมาเจอด้วงอย่างเงี้ยนะครับ เจอหลายๆตัวอย่างเงี้ยเติมได้เลยเติมได้เลยแล้วก็ดูอาหารอาหารจะต้องเริ่มมีร่องรอยว่าด้วงกินแล้วนะครับถ้าด้วงยังไม่กินเนี่ยมันก็จะต้องสีอย่างเงี้ย สีเหลืองๆขาวๆเงี้ยถ้าด้วงเริ่มกินไปพอสมควรแล้วมันจะออกสีเทาๆแล้วนะครับ ให้เราดูอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า อยากจะเติมอาหารให้ได้ปริมาณด้วงสูงสุดนะครับ ต่อหนึ่งกระมังเนี่ยให้เราใช้หลักหลักการนี้นะครับเนี่ยคุยดูนะครับ เห็นไหมเยอะเลย สิบห้าวันที่แล้วจะไม่เยอะอย่างนี้นะครับ เพียงแค่เวลา สองสาม วันเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะมากนะครับเห็นไหม นี่นี่คือระยะที่ ดีที่สุดนะครับในการเติมอาหารครั้งแรก มันจะมีด้วงหลากหลายนะครับเล็กบ้างใหญ่บ้างกระจิ๋วก็มีเป็นไข่อยู่ก็มีพ่อแม่พันธุ์ก็ยังอยู่นะครับ ให้เราดูอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวกำลังนี้เราเติมก่อน ก็เหมือนทุกครั้งนะครับ เปลือกมะพร้าวเราจะไปไว้ฝั่งหนึ่ง ซึ่งกำมังที่ใส่เปลือกมะพร้าวเนี่ย มีโอกาสที่เราจะต้องไปแยก ขุนอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะติดไข่ไปด้วย ถ้าเรา ใช้หลักการนี้ในการเติมอาหารรอบแรกนะครับ กำมังฟักหนึ่งกำมังเนี่ยเราได้ด้วง มีโอกาสได้สองกิโลแบบสบายๆนะครับ หลังจากที่แยกขุนแล้วนะครับไม่ใช่ตอนไม่ใช่ว่าขุนเรื่อยไปในกำมังเดียวนะเนี่ย จนมีตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ย นี่สิบเจ็ดวันแล้วอ่ะ อีกหน่อยสิ กำมังนี้ก็ จะไม่ได้สองกำมังนะ อ่ะกำมังนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะครับ มากำมังนี้กันต่ออ่ะสังเกตดูนะครับเนี่ยหน้าอาหารจะร่วนแล้วนะครับ หน้าอาหารจะร่วน จะร่วนนะครับ อ่าพอเราเห็นหน้าอาหารร่วนแล้ว คุยดูนะครับ คุยดูจะจะต้องเห็นด้วงเยอะๆหน่อยนะนี่นะครับ นี้นะครับ นี่คือเติมได้แล้วนะครับ คลิปตัดไปหน่อยหนึ่งนะครับ พอดีว่า เคลียร์เคลียร์ไปแล้วเจอ หนอนแมงวันลายนะครับ เจอหนอนแมงวันลาย พอเจอหนอนแมงวันลายเราก็ต้อง เก็บทิ้งก่อนนะครับ ถ้าเป็นไปได้เก็บทิ้งให้หมดนะครับ เพราะตัวนี้ มันจะไป นี่คือ ตัวย่อยสลายนะครับ กินซาก ตัวย่อยสลาย มันจะกินทุกอย่าง ที่อยู่รอบตัวนะครับ แต่มันไม่ มันไม่ได้กินด้วงนะ หมายถึงอาหารอะไรเนี่ยครับ มันก็กินแหลกแหละ กินจนอาหารเนี่ยเน่านะครับ อาหารเน่า พออาหารเน่าด้วงตัวเล็กๆก็จะตายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอ ถ้ามีนะครับ เก็บทิ้งไปก่อนเลย เก็บทิ้งไปก่อนเลยนะครับ หนอนที่เป็นข้อๆอย่างเงี้ย อันนี้ไปให้ปลาดีนักแลนะครับ ปลาดุกอะไรอย่างเงี้ย ให้ไก่ ไก่ก็ชอบนะครับ กำลังนี้มีได้ไงไม่รู้ แสดงว่ามันแอบเข้าไปใน โรงฟักเราได้แล้วนะ ไอตัวแมงวันลายนะครับ ผมก็โยนทิ้งไว้แถวนี้แหละ มันไม่ได้ อยู่กับอาหาร เดี๋ยวมันก็ตายนะครับ หมดยัง มันจะ มันจะ เยอะนะครับ ไข่ออกมาทีนึงเนี่ย มีเป็นพันๆตัวนะครับ หนอนแมงวันลายเนี่ย นี่คือ นี่คือปัญหา หนึ่งในไม่กี่อย่างของคนเลี้ยงด้วงที่จะต้องเจอนะครับ ปัญหาหนอนแมงวันลาย หลายคนก็จะเรียกหนอนแม่โจ้ หนอนแม่โจ้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย มหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยเขา เขาเอาไปเลี้ยงอะนะครับ เขา เขา เขาเหมือน เหมือนเขาจะส่งเสริมให้เลี้ยงนะครับ ตัวเนี้ย เพื่อที่จะเอาไปผลิตเป็นอาหารสัตว์นะครับ เพราะในตัวเขาเนี่ยมีโปรตีนสูง มีโปรตีนสูงมากนะครับ เอาไปเข้ากระบวนการผลิตอาหารสัตว์ได้นะครับ โอเค เรียบร้อยละ พอเรียบร้อยละ โอ้ยังหลงอยู่อีกอะ หลายตัวด้วย สีมันดำๆ คล้ายๆเปลือกมะพร้าวมองยาก อ่ะ ได้แล้วนะครับ โอ้ ยังมีอีก เลือกยังไงก็ไม่หมดอ่ะ เราก็เหมือนเดิมนะครับ เอา เก็บ ส่วนที่เป็นเปลือกมะพร้าวเนี่ยโรยลงไปก่อน ยังติดลงไปอีก ชุดนี้ด้วงไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับ ไม่จำไม่ได้นะใช้แม่พันธุ์รอบสองหรือเปล่า น่าจะใช่นะเพราะแม่พันธุ์ดูแม่พันธุ์แต่ละตัวนะ โดนไล่ เกาะแบบว่า ต้องร้องขอชีวิตเลยนะครับ ไล่เยอะ กำลังนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะ เจออีกแล้ว โอ้โหเป็นก้อนเลยแอบอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ด้วงนะครับเป็นก้อน หนอน นี่ เสียเวลานิดนึง แต่ดีกว่าปล่อยเอาไว้นะครับ มันก็มีวิธีป้องกันนะครับ มีการวางยาเบื่อได้ซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปแล้ว แต่เนี่ยผมทำไว้ในโรงเรือนที่ ใช้อวนตาถี่บุรอบๆมันก็ไม่เคยเข้าไปได้นะครับเนี่ยทำมา กำมังฟักออกมาหลายร้อยกำมังเลยเพิ่งมีกำมังนี้แหละ ไม่รู้มันหลุดเข้าไปได้ตอนไหน บางที เปิดประตูไว้แล้ว ลืมปิดอย่างเงี้ยมันอาจจะเข้าไปได้ กว่าจะได้ปิดก็ค่ำ เปิดตั้งแต่เช้าอย่างเงี้ยครับเปิดเข้าไปเช็คด้วง แล้วก็ออกมาลืมปิดมาปิดอีกทีตอน ตอนจะเข้านอนเนี่ยเราก็เดินตรวจตาอ้าวยังไม่ได้ปิดอย่างเงี้ยเราก็ไปปิด อาจจะเป็นช่วงนั้นก็ได้นะครับ แต่ที่เดินเดินเข้าไปเนี่ยไม่เคยเห็นตัวมันตัวแม่มันบินอยู่ข้างในเลยสักที ไม่รู้มันจะลงกำลังอื่นด้วยหรือเปล่า เริ่มมีแล้ว พอเริ่มมีเราก็ต้องเอายาเบื่อไปวางแล้ว ล้างบางมันสักก่อน โอ้กำลังนี้ไปเกือบหมดกำลังเลย ที่เหลือ ตะกี้อยู่ไหน แล้วก็เอามารวมกันไว้ ชุดนี้ผมจะไม่เก็บพ่อแม่พันธุ์ออกแล้วนะครับเพราะมัน มันรอบสองแล้ว มันอยู่ได้ไม่กี่วันแล้วก็ให้มัน หมดอายุไขอยู่ในอาหารนี้เลยนะครับ สองกำมังนี้ก็เสร็จสิ้นไป เดี๋ยวยกไปเก็บแป๊บนึงนะครับ มาไปกันต่อนะครับ ก็ เริ่มต้นจาก เตรียมอาหารเหมือนเดิมนะครับ อาหารสามถ้วย หน่อยๆ ทั้งสองข้างเลย กล้องไปไหน สามถ้วยหน่อยๆ ก็เกือบเกือบครึ่งกำมังนะครับ เติมแบบนี้จะอยู่ได้สิบวันนะครับ อีกสิบวันเราก็ เอาไปเติมอีก ครั้งหนึ่งเป็นรอบสองนะครับรอบสองเราจะแยกไซส์ขุนเลยนะครับ ดูเหมือนเดิมนะครับหน้าอาหาร ออกร่วนๆนะครับ อันนี้ไม่ค่อยร่วนเท่าไหร่นี่แต่ก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มร่วนแล้ว เปลือกมะพร้าวไม่ได้ แปะอยู่กับอาหารแล้วครับ หมายความว่าข้างล่างเนี่ยมันมีการขยับแล้วมันก็ขยับขยับแล้วนะครับ พอเราเห็นหน้าอาหารว่า มันเริ่มร่วนแล้วล่ะเช็ค ด้วงข้างล่างนะครับว่าเยอะหรือเปล่า นี่เยอะนะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้ก็คือ คือช่วงที่ดีที่สุดในการเติมอาหารนะครับ ไม่จำเป็นว่า สิบห้าวันนะครับ อาจจะสิบสามวันก็ได้นะครับ เราทำรุ่นหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ว่า มันจะพร้อมกันทุกอย่างนะครับ คือเราเติมพร้อมกันได้แหละ อย่างอย่างชุดนี้เจ็ดสิบกำมังเนี่ย เราเติมพร้อมกันได้แหละเราอาจจะเอาทั้งหมด มาเติมพร้อมกันวันนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนที่ ได้ด้วงน้อยนะครับ และ มีบางส่วนที่ ได้ด้วงเยอะก็ เนี่ยไอชุดเนี้ยมันจะได้เยอะส่วนชุดที่เหลือมันก็จะได้ไม่เยอะอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเราจะ รออันนี้ไว้อีก สองวันเพื่อจะรอชุดอีกชุดหนึ่งที่มันยังไม่เยอะเนี่ยให้มันเยอะขึ้นมา ไอชุดที่มันเยอะอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะเลยกำหนดพอเลยกำหนดอาหารหมดมันก็จะเริ่มตายนะครับ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เราต้องคัดออกมานะครับแยกออกมาขุนเป็นรอบๆไป มาดูข้างล่างนะครับ นี่ มันจะมีด้วงใหญ่อยู่แล้วเพราะวันนี้มัน สิบเจ็ดวันแล้ว ยิ่งระยะนาน ความ ไม่ ความแตกไซส์มันจะยิ่งเยอะนะครับ จะมีทั้งด้วงใหญ่ มีทั้งด้วงเล็ก กำลังนี้ค่อนข้างดก ข้างดกอ่ะ เอามาครึ่งกระมัง เกินครึ่งกระมัง ในนี้ก็ เยอะนะครับ ตัวในเนี้ย อาจจะต้องไปแบ่ง คือต้องไปแบ่งแน่แหละ แต่อาจจะแบ่งได้อีกเป็นสองก็ไม่แน่นะครับ แต่อย่างน้อยๆต้องไปแบ่งเป็น เป็นกระมังครึ่ง ในนี้อย่างน้อยต้องมี สองร้อยตัวเนาะ อีกสิบวันอะอย่างน้อยต้องได้สองร้อยตัวแหละ ต่อหนึ่งกระมังนะครับ ส่วนกระมังนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ส่วนที่เหลือมาใส่ ซึ่งเปลือกมะพร้าวมันไม่มีแล้ว เอาไปใส่กระมังนู้นหมดแล้ว แล้วก็ ขยุมมาสองกรัม ใส่ไปนะครับ แล้วก็เอาด้วงที่เหลือ จริงๆเราคว่ำลงไปเลยก็ได้ ด้วงที่เหลือมาใส่ พ่อแม่พันธุ์ก็ ปล่อยไปในนี้เลย มันอาจจะไข่เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก่อนที่มันจะตาย ก็ไม่เป็นไรนะครับ อีกสิบวันเราก็เห็น เราก็จะเห็นด้วงน้อย ถ้ามันจะไข่เพิ่มนะครับ แต่ก็ไม่เยอะหรอก เพราะแต่ละตัวมัน จะสิ้นอายุไข่ของมันเลยนะครับ ได้แล้ว โอ้เยอะ แน่นแน่นแน่น เอาออกหน่อย แน่นไป แน่นไป เนี่ยจัมโบ้มันจะโตไว สิบเจ็ดวันเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวยังขาวอยู่เลย ตัวยังขาวอยู่เลย แต่ว่าเบ้งแหละ ไอ้อย่างนี้เราก็ เตรียมเก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เนี่ยดูอีกกระมังหนึ่ง กระมังนี้ก็ อันนี้ที่ผมบอกนะครับว่า ถ้าในกรณีเราใช้กากมัน ตากแห้งนะครับ ซึ่งเขาจะเป็นก้อนๆ ในส่วนที่เป็นก้อนเนี่ย ถ้าเราขยำไม่ดีนะครับ เวลาเรา เรา เราเอาไปทำกระมังฟักเนี่ย มันจะขึ้นราอย่างเงี้ยนะครับ มันจะขึ้นราอย่างเงี้ย ไอ้ส่วนที่เป็นก้อนๆที่เราขยำไม่ดี มันจะขึ้นราอย่างเงี้ยนะครับ สาเหตุที่มันขึ้นราเพราะว่ามันพอมันเป็นก้อนๆเนี่ยมันจะเบา มันจะลอย มันก็จะลอยขึ้นมาอยู่ โอ้ ไอ้กระมังนี้มีหนอนแม่โจ้อีกแล้ว โอ้โห ไม่ได้แล้ว อย่างนี้ แสดงว่ามันต้องมีกระมังอื่นอีกด้วย นี่เจอกระมังที่สองแล้ว พอมีหนอนแม่โจ้แล้ว ด้วงมันจะไม่ค่อยดกนะครับ ถ้ามันลงก่อน ก่อนจะมีตัวด้วงเนี่ยกำมังนั้นทิ้งไปเลยจะไม่มีด้วงแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะกินอาหารจน จนเละจนเน่าอ่ะ จนไม่มีด้วงเลย แต่ถ้ามันลงในระยะหลังจากที่มีด้วงแล้วอ่ะไม่เป็นไร แต่อาหารก็จะหมดไวขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาต่อตรงนี้นิดนึง ในกรณีที่เราใช้กากมัน ตากแห้งมันจะมีเป็นก้อนๆนะครับ จะมีเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ไม่ไม่ขยำมันอะอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราไม่ขยำมันอะ เวลาเรา เอาเอาไปทำกำมังฟักนะครับ ถ้าเราทำขนจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เพราะด้วงตัวมันโตมันจะ มันจะกัด จะเจาะกินได้หมดนะครับ แต่ถ้าเราไปทำกำมังฟักอะ ถ้าเราไม่ขยำมันยังเป็นก้อนอย่างเงี้ยนะครับ มันมีความเบามันจะลอย เราผสมอาหารเสร็จใส่เปลือกมะพร้าวเสร็จ ปล่อยพ่อแม่พันธุ์เสร็จ อยู่สักพักหนึ่งไอ้ก้อนๆก็จะลอยนะครับ ลอยขึ้นมาอยู่ข้างบน พออยู่ข้างบนโดนโดนอากาศ มันก็จะขึ้นลาอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นลาส้มๆอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ดีนะครับ ถ้ามีเยอะๆเนี่ยด้วงตายได้ เพราะฉะนั้นก็ควรจะขยำให้มันละเอียดให้หมดนะครับ เละให้หมด มาดูกำมังนี้ ก่อนก่อนจะปิดคลิปนะครับ กำมังนี้ก็น่าจะดก ใช้ได้อยู่นะครับ ถึงจะมีหนอนแม่โจ้แต่หนอนแม่โจ้เนี่ย มันลงทีหลัง นี่อยู่หนอนแม่โจ้มันจะไวนะครับ นี่ประมาณ เจ็ดแปด วันเนี่ยแบบนี้นะครับ แก่แล้ว เริ่มเริ่มตัวเริ่มสีดำแล้ว ซึ่งระยะ เจ็ดแปด วันนี้ ด้วงมันไข่แล้ว แต่ถ้ามันลงตั้งแต่วันแรกๆที่เราทำกำมังฟักนะ กำมังนั้นทิ้งไปเลยนะครับ ไม่มีด้วงแล้ว แล้วอาหารก็จะเสียด้วยเน่าด้วย นี่โชคดีว่ามันเพิ่งลง เพิ่งเข้าไปทีหลัง แต่ถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ย ไม่เกินอาทิตย์เรียบร้อย อาหารเน่าหมดนะครับ พวกนี้มันกินเร็ว กินเร็วกว่าด้วงอีก แล้วเหมือนกับกินแล้วมันจะหลั่งสาร พิษออกมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มันจะทำให้ด้วงตายและอาหารเนี่ยจะเละจะเน่ามากเลย จะเหม็นเลย ซึ่งกำลังนี้เดี๋ยวผมก็ต้องมานั่ง จัดการอีกครับ โยนไปตากแดดให้หมด ให้มันแห้งตายไปเลย ก็โอเคนะครับ วันนี้ มาแนะนำเรื่อง ก็วันนี้ก็มา แนะนำเรื่องที่ว่า เติมอาหารด้วงตอนไหน เติมรอบแรกนะครับ เติมรอบสองรอบสามเนี่ย ก็ตามระยะ ห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วันแล้วแต่อาหารนะครับ แล้วแต่ขนาดด้วงแล้วแต่อาหาร เจ็ดถึงสิบ วัน ไม่ควรเกิน สิบ วัน ถ้าเกิน สิบ วัน ถึงอาหารจะดียังไงก็ ก็ ก็เน่านะครับ ก็หมดก็เน่าก็ดำ แต่เติมรอบแรกเนี่ยเติมตอนไหนดี ตามหลักการแล้ว เราจะถ้าคนเลี้ยงใหม่ๆ เราจะได้ยินมาว่าเติมตอน สิบห้า วัน ซึ่งก็ ก็เป็นไปตามนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราจะให้มันได้ผลดีขึ้นไปอีกนะครับ ให้มันละเอียดขึ้นไปอีก ก็เติมในระยะที่มีตัวด้วงเยอะที่สุดนะครับ ช่วงไหนที่ด้วงเยอะที่สุดเติมตอนนั้น แล้วเราจะได้ผลผลิตที่มันเต็มที่นะครับ คุ้มค่าเต็มที่ได้เยอะๆนะครับ ซึ่งก็ตามคลิปที่ทำให้ดูวันนี้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่สนใจอยากจะทดลองเลี้ยงดูนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจอิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูนะครับ หรือว่าเฟซบุ๊กอิทธิพัทธ์ทวีธนวงศ์ตามที่ขึ้นข้างล่างนี้นะครับ จะสั่งเป็นชุดทดลองไปไปลองเลี้ยง จะขอคำปรึกษาหรือว่าอะไรต่างๆ ก็ทักมาได้นะครับ ยินดีตอบให้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับด้วงสาคูนะครับ